ยินดีต้อนรับสู่สวนลุงปีตินะครับอ่าวันนี้ก็ลุงจะพาทุกคนมา ตัดกิ่งตอน ตัดกิ่งตอนของ บอสวเลียซาก้านะครับหรือบอสวเลียตัว ชนิดแรกของโลกนะครับก็คือเป็นชนิดที่หนึ่งที่ประกาศตัวว่าเป็นบอสวเลียใช้ชื่อบอสวเลีย นะคราวนี้ลุงก็ ตอนกิ่งไว้นั่งนานแล้วตั้งนานแล้วประมาณว่า ช่วงก่อน ชุดนี้เป็นกิ่งตอนช่วงหน้าหน้าฝน เริ่มเริ่มฝน ไม่ใช่สิ ช่วงนี้ตอนกิ่งช่วงหน้าปลายหนาวนะครับปลายหนาว ก็คือช่วง กุมภาพันธ์ปลายปลายกุมภาพันธ์ นะครับแต่ว่าพอตอนเสร็จนะด้วยความที่อ๋อ ต้นที่เป็นแม่เขาอ่ะ อยู่ในที่ร่ม เราไม่ได้รับแดดเลยแล้วก็ มีความเป็นแบบ ช่วงนั้นมันก็จะมีสองสองอากาศนะช่วงกุมภามันก็จะมีร้อนมีหนาวมีร้อนมีหนาว ข้อบ่งชี้นิดนึงก็คือเกี่ยวกับกำยานเนี่ย เขาเขาไม่ชอบอากาศหนาว แล้วช่วงจังหวะนั้นมันก็สลับกันระหว่างหนาวร้อนหนาวร้อนนะ พอพอสลับช่วงหนาวร้อนช่วงกุมภามีนาเนี่ยมันมีสลับช่วงหนาวร้อนหนาวร้อนเนี่ย เหมือนจะแตกยอดออกมาจะออกรากแต่เฮ้ยหบก่อนเพราะว่าโดนอากาศหนาวอะไรเงี้ย อันนี้คือข้อสำคัญของของกำยานหรือบอสวเลียตัวนี้ซึ่งคือก็คือเกือบเกือบทุกตัวนั่นแหละแต่แต่มีไม่กี่ตัวเองแหละที่ชอบอากาศเย็นๆนะครับ ก็ ส่วนมากแล้วถ้าเป็นบอสวเลียซาก้าตัวนี้นะ ก็จะไม่ชอบ ไม่ชอบหนาว นะครับอุ้ยหักแล้วนะครับเห็นไหมครับว่ามันมียางออกมาด้วยนะนะครับ อันนี้คือยางของกำยานนะครับยางของบอสวเลียนะ นะครับ สีขาวๆแล้วก็จะมีน้ำออกมาจากตรงนี้ด้วยนะสีขาวๆเนี่ยกลิ่นจะหอมนะครับตัวนี้เป็น บอสวเลีย ไอ้ frankincense milk นะครับเขาเรียก milk milky นะเนี่ยเป็นอย่างนี้นะ อ่าอย่างนี้มันจะเป็นเหนียวเหนียวเป็นยางนะครับเป็นยางไม้ ถ้าเราไม่แตะต้องมันเก็บไว้สักสามวันห้าวันเนี่ยมันจะกลายเป็นสีเหลืองๆ แล้วก็แข็งตัวนะครับ ตัวนี้หอมมาก เนี่ย <coughs> ยอดมันก็เริ่มจะออกมา แล้วก็รากก็ออกมาจริงๆแล้วรากเนี่ยไม่ได้มาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนะครับรากเพิ่งออกมาไม่ไม่กี่ไม่กี่สิบวันที่ผ่านมานี่เองเพราะว่า อากาศมันเริ่มร้อนแล้วก็ฝนตกก็ทำให้เขาออกรากมาแต่ที่จริงก่อนหน้านั้นน่ะนิ่งเลยไม่มีเลยเหมือนกับไปเฝ้าเง็กเซียนเลย ถ้าเกิดว่านานๆเกินไปจน จน ทั้งแช่น้ำทั้งเน่าทั้งอะไรแล้วได้นะก็จะกลายเป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวลุงจะเปิดกิ่งให้ดูนะอันนี้คือเน่านะครับตุ้มเน่าแล้วเพราะว่า อายุเท่ากันแต่ว่าลักษณะตุ้มเนี่ย ไม่ดีแล้วนะไม่ดีแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ อ่ามันเหมือนกับมีเชื้อมีอะไรเข้าไปข้างในแล้วแต่ว่า โอกาสรอดก็ยังมีต้องรีบตัดนะครับเพราะต้องรีบตัดออกมาแล้วก็มาชำซะ นะเนี่ยครับโอกาสรอดมีนะครับโอกาสรอดยังมีอยู่ เพราะว่าอ่าขุยมะพร้าวเนี่ยมันโดนน้ำแช่ขังจนมันเน่าไปแล้วนะ แต่ก็นำไปกลับไปใช้ต่ออีกไม่เป็นไรเอาพลาสติกออกนะ เนี่ยครับ ลักษณะที่ทุกคนจะเห็นก็คือเนี่ยสามารถที่จะปักชำต่อได้ ข้างล่างเนี่ยตายแล้วข้างล่างนี้ไปฟองเง็กเซียนแล้วเนี่ยตัดออกเห็นไหมครับมันเป็นเชื้อ เพราะว่าลุงจะบอกลูกค้าทุกๆคน <coughs> บอกเพื่อนๆทุกๆคนว่าเนี่ย เวลาอ่านะ อย่าให้น้ำขังนะเนี่ยน้ำขังนะฮะเห็นไหมครับสีดำๆเนี่ยมันก็กลายเป็นอย่างนี้นะนี่คือเขาทิ้งตัวแล้ว เชื้อรากินแล้วนะเนี่ย อ่าเนี่ยเจอสีเขียวแล้วพอเจอสีเขียวปั๊บก็ตัดอีกทีนึงเนี่ยสีเขียวตัวนี้สามารถที่จะ อ่า ปลูกต่อได้อีกนะปลูกต่อได้อีกถ้าเราชำปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะงอกออกมาใหม่แต่อย่าลืมนะว่าชำแบบเนี้ยมันใช้เวลานานมากประมาณสักสองเดือนนะ ถึงแม้ว่าออกใบมาแล้วก็อย่ามั่นใจว่ารากมันจะเดินไม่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 การันตีนะครับก็สามารถที่จะทำได้แต่ว่าใช้เวลานานหน่อยนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ซื้อต้นไม้ไปอ่ะซื้อต้นไม้จากที่อื่นหรือที่ลงไปก็แล้วแต่เนี่ย นะถ้าเจอว่าอาการมันเป็นแบบนี้นะ ก็คือทำอย่างที่ลุงทำนะครับก็เอากรรไกรมาตัดออกเลยตัดจนเจอสีขาวค่อยๆตัดออกตัดออกตัดออก พอเจอสีเขียวเนี่ยอย่างเงี้ยนะสีเขียวอย่างเงี้ยเอาจำต่อได้แล้วก็ดูลักษณะของมันไหมว่าผิวมันขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วก็ตัดตรงนี้นะครับว่าตรงนี้มันเริ่มขึ้นมาแล้วเริ่มเหี่ยวแล้วเห็นไหมครับเนี่ย ก็คืออย่างนี้ชำได้นะเก็บไว้ชำ คราวนี้ลุงจะมามา <coughs> สำหรับหลายๆคนที่ยังไม่รู้ว่า ทั้งแนะนำทั้งคนที่เคยซื้อต้นไม้ไปปลูกเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมากับแนะนำคนที่ อาจจะเอาไปตอนกิ่งขายหรืออาจจะไปตอนกิ่งแล้วก็ขยายพันธุ์ที่สวนตัวเองนะครับนี่คือระบบรากของเขานะรากออกมาแล้วนะ เนี่ยครับรากออกมาแล้ว วันนี้เป็นเป็น เป็นการใช้กล้องที่แบบว่าแขวนคอนะครับห้อยคอเพราะว่าลุง ลุงมองว่ามันมันสะดวกกว่าที่จะใช้งานมือของเราแล้วก็มือของเราขยับเขยื้อนแล้วก็ทำอย่างอื่นได้อีกก็ดีกว่ามาถือมือ มาถือกล้องมือหนึ่งแล้วก็มาถ่ายให้ทุกคนดูอีกมือหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่สะดวกเท่าไหร่ก็เลยเอาแขวนคอลองลองดูนะครับว่าคอมเมนต์ดูว่ากล้องที่แขวนคอมันจะดีหรือไม่ดียังไงก็แจ้งลุงได้ถ้าไม่ดีหรือไม่ไม่นั่นก็คือ อย่าลืมว่าลุงก็เป็นมือใหม่ในการทำคลิปก็คือมีความอยากอยากจะอยากจะบอกให้ทุกคนรู้อยากจะเล่าเรื่องแค่นั้นเองนะครับ อ่ะเรามาต่อกันก็คือตอนนี้ลากออกมาแล้วหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นเนี่ยลากได้มาสามเส้นแล้วถือว่าโอเคมากจริงๆบอสเวเลียเนี่ยถ้ามันเข้าจังหวะจริงๆเนี่ยรากมันจะเต็มตุ้มไปหมดเลยแต่ไม่เข้าจังหวะจริงๆก็จะได้สองสามรากแบบนี้ หลังจากนั้นก่อนเราจะใส่ตุ้มเราก็เตรียมดินนะครับก็มีขุยมะพร้าว ลุงเคยบอกเสมอว่าให้เป็นดินที่ร่วนซุยเนี่ยดินที่ร่วนซุยไหมครับเห็นไหม อ่าทั้งผสมทั้งแกลบดิบ ทั้งผสมทั้งดินผสมทั้งดินหมักใบไม้หมักอะไรมา ก็คือเป็นดินที่ร่วนซุยมาก แต่ลุงมองว่ามันยังไม่พอ มันยังไม่พอมันยังต้องเอามาใส่กับไอ้ตัวนี้อีกเพราะว่า อ่าให้มันเกิดความชุ่มชื้นหรืออะไรก็แล้วแต่ คืออย่าแฉะนะอย่าแช่ขังนะให้มันเกิดความชุ่มชื้นก็พออันนั้นสองสองส่วนนี้เราจะผสมกันนะครับอ่าถ้าใครใครยังมองมองภาพไม่ออกคือไม่เข้าใจคือพูดง่ายๆเลยคือเวลาเรารดน้ำปุ๊บอะ รดน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยให้ให้น้ำมันหายไปภายในหนึ่งหรือสองนาทีเลย อย่าให้น้ำมันขังแช่อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วน้ำยังไม่ไปเหมือนปลูกผักกาดนี่ไม่ได้แล้วนะครับ อ่าไปฟอกเขียนได้ง่ายๆเนี่ยก็คือวิธีการทำดินอ่าหลายๆคนอาจจะมีหินลูกรังหินลูกรังแดงนะครับเอามาใส่ได้นะเนี่ยหินลูกรังแดงแต่อย่าเอาหินลูกรังที่ก่อสร้างนะครับเพราะว่ามันร้อน อ่าใช้หินลูกรังแดงหรือหินหินหินเห็นหินก่อสร้างที่เอามาขุดมาจากแม่น้ำนะครับแล้วก็เอามาเอามาปรุงได้นะ ก็ จะประมาณนี้แต่ว่าวันนี้ลุงไม่มีหินแต่ว่าเดี๋ยวก็คงจะต้องเอาหินภูเขาไฟมาเพิ่มอีกนิดหน่อยหินภูเขาไฟก็รุ่นกลางๆนะครับรุ่นนี้ก็พอแล้วหินภูเขาไฟนะ นะก็ใส่เพื่อให้มันโปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้ดีแค่นั้นเองนะครับปัจจัยอย่าไปเร่งปุ๋ยอย่าไปเร่งเชื้อโรคอย่าอย่าไม่ใช่อย่าไปเร่งปุ๋ยอย่าไปเร่งเชื้ออ่า อะไรต่างๆมากมายไม่ต้องไปใส่ใจมันนะครับเพราะว่าลักษณะนิสัยของเขาก็คือความแล้งนะครับเขาเคย ปกติเขาก็เกิดอยู่บนภูเขาบนหินบนทะเลทรายอะไรอย่างนี้นะ อ่าก็ไม่ได้ต้องการน้ำอะไรมากมายก็อย่าให้ขังก็พอนะแล้วลุงใช้ cable tie ในการตอนนะครับเมื่อกี้นี่เห็นไหม ลุงใช้ cable tie ในการตอนก็จะง่ายหน่อยก็คือเอาเอาคีมตัดออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย วิธีการนะจับให้แน่นนะครับจับให้แน่นอ่าหลายๆคนอาจจะได้กิ่งตอนไปแล้วอาจจะไม่ค่อยสนใจตัวนี้แต่ว่าเดี๋ยวอนาคตก็ถ้าเกิดได้ตอนก็ทำแบบที่ลุงทำนะครับ จับตุ้มตอนให้แน่นนะ อ่า แล้วก็ดึงนี่ออกจริงๆถ้ามีคัตเตอร์คมๆก็กรีดได้นะครับกรีดกรีดพลาสติกออก อย่าให้รากมันเป็นปัญหานะอย่าให้รากขาดนะอ่าเนี่ยมือลุงจะแน่นมากนะมือนี้จะจับแน่นมากเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆดึงออกนะกดไว้อย่าให้ไปโดนรากกดไว้เนี่ยเห็นไหมครับรากตัวนี้เริ่มนะเราเราก็ค่อยระวังตัวนี้แล้วก็ฉีกมาฝั่งนี้ เห็นไหมครับออกมาแล้ว อ่าเนี่ยค่อยๆค่อยๆว่าอย่าอย่าอย่าให้ไปโดนรากเห็นไหมครับไม่โดนรากเลยนะไม่โดนรากเลยเนี่ย ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้หลังจากที่เอาออกมาแล้วก็ไอ้พวกนี้มันไม่เป็นประโยชน์ก็ดึงดึงออกไป นะมันอยู่ข้างบนบนหน่อย ก็ ต่อไปนี้เนี่ยนอกต่อไปจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ย ต้นไม้ไม่ต้องการขุยมะพร้าวแล้วอุ้ยขาด แต่ขาดก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าอ่าเคอร์เบียมตัวนี้มันยังไปต่อได้อีกมันพร้อมที่จะงอกออกมาอยู่แล้ว ลักษณะก็คือ พืชไม่ต้องการขุยมะพร้าวแล้วเขาต้องการดินแล้วก็ เนี่ยเบาๆนะแล้วหลังจากนั้นก็มาต่อกัน ต่อกันยังไง ก็ใส่กระถางกันสิครับใช่ไหม อ่าวันนี้เราก็เตรียมกระถางมาอย่างนี้นะครับเอาวางไว้ก่อน แล้วก็ผสมผสมดิน นะครับผสมผสม นะอย่างเงี้ยนะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเนี่ยเห็นไหมลองสังเกตดูเลยนะครับว่ามะพร้าวกับดินที่ใช้ผสมก็จะพอพอเหมาะพอสมกันอย่าง ห้าสิบ ห้าสิบ ประมาณนี้นะ อ่าดินนี้เป็นดินหมักนะครับเป็นดินหมักที่ร่วนซุยนะ อ่าดินมันจะ ลุงจะใส่ดินแค่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองในในในส่วนผสมนี้ แล้วหลังจากนั้นก็ เอากระถางใส่ดินก่อนอันดับแรกนะ กระถางใส่ดินก่อนเอ๊ะลุงไม่เอาดีกว่าเอากระถางเล็กดีกว่า เนี่ยครับ กระถางเล็กตรงนี้ดีกว่าเนี่ย ก็ใส่ให้เต็มเลยนะอย่าเพิ่งกดก่อนใส่ให้เต็มก่อนอันดับแรก แล้วก็เจาะลงไปตรงกลางลองพยายามฝังลงแค่นี้นะครับแค่ครึ่ง ครึ่งกระถางเลยนะครับ ลักษณะของการฝังก็คือฝังให้ครึ่งกระถางเลยก็ลุงก็จะ เอาออกก็ได้นะเอาออกก็ได้นะแล้วก็เราเอามาใส่อีกทีหนึ่งเนี่ยก็คือครึ่งกระถางใช่ไหมครับแล้วเราก็วางตุ้มลงไปพอวางตุ้มลงไปเสร็จก็อ่ะเอาดินใส่ เอาดินใส่กระถางใหญ่กระถางเล็กทำแบบเดียวกันเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะหลายๆเพื่อนๆหลายๆคนที่ได้ ต้นไม้ไปแบบเป็นเป็นกระถางแบบเนี้ย นะเดี๋ยวลุงจะบอกว่าวิธีการทำมาทำยังไงต่อไปนะครับ เนี่ยก็กดข้างๆให้แน่นนะครับอย่าให้ไปโดนกิ่งตรงกลางนะกดข้างๆให้แน่นเอาไว้นะครับแล้ว พอกดข้างๆแน่นๆเลยกดข้างๆแน่นๆเลยไม่ต้องไปกดตรงกลางแล้วก็เติมดินเข้าไปแล้วก็กดข้างๆอีก อ่าตรงกลางเขาไว้อย่างนั้นแหละเพราะว่าอย่าไปยุ่งเพราะว่ามันเขาจะมีรากของเขาอยู่ กดข้างล่างให้แน่นเพราะว่าให้มันเกิดการยึดยึดแน่นยึดเหนียวไม่ต้องให้มันโยกย้ายอะไร นะครับอ่าหลังจากกดแน่นเสร็จแล้วก็เนี่ยเติมเติมลงไป นี่ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อย <coughs> นะครับ การเสร็จเรียบร้อยข้อต่อมาก็คืออะไรนะ อ่า ข้อต่อมาก็คือปักไม้นะครับเดี๋ยวลุงหาไม้มาปักแป๊บหนึ่ง เอาไม้ตัวนี้นะ เออ อึ๊บ อึ๊บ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 เนี่ย นี่นะ ไม้มันก็จะใหญ่ๆหน่อยเดี๋ยวลุงก็จะผ่าก่อนแป๊บหนึ่ง นะครับเพราะที่ที่จริงไม้มันมีอยู่ตรงนู้นแหละแต่ว่าไม่อยากเดินไป ก็ อย่าลืม เนี่ยการค้ำไม้เนี่ยสำคัญมากนะครับ นี่นะครับค้ำไม้เนี่ยสำคัญมาก ลุงใช้เหล็กใหญ่เลยดีกว่าสะใจดี โอเคหักเหล็กเลย เนี่ยนะ ก็คือจะค้ำไม้นะครับช่วงนี้นะจับรุนแรงหรือทำอะไรก็เต็มที่ไปเลยไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมาย นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คือค้ำไม้เสร็จแล้วก็รัดด้วย cable tie ลุงมี cable tie มาด้วยนะครับ ก็อย่างนี้นะนี่คือ cable tie แล้วก็รัดให้แน่นเลยรัดยึดให้แน่นเลย นะครับเพราะว่า อ่าอย่าให้เขาโยกอย่าให้เขาคลอนตอนที่นั่นมา อ่ามีหมามีแมวอย่าให้วิ่งเข้าใกล้นะครับอย่าให้ต้นโยก นะครับ ให้ต้นอยู่นิ่งๆอย่างนี้แหละ นะครับ นี่แหละก็คือวิธีการหลังจากนั้นก็จบแล้ว ใบนี้อาจจะร่วงใบนี้อาจจะร่วงแต่อย่าไปซีเรียสเดี๋ยวมันจะแตกขึ้นมาใหม่เอง นะครับก็ลักษณะมันก็จะทำประมาณนี้อย่าให้โยกเลยนะเห็นไหมครับไม่ต้องโยกเลยไม่ต้องโยกเลยรัดให้ตึงเลย รัดให้ตึงๆเลยนะ เนี่ยก็รัดตึงๆประมาณนี้เลย นี่นะเรียบร้อยนี่คือการปลูกต้นบอสโซเลีย นะครับบอสโซเลียไดโอไอ้ไม่ใช่บอสโซเลียซาก้าแล้วอีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งก็ทำเช่นกันนะเอาเอาให้ครบกระบวนการเอาให้ครบกระบวนการเลยวิธีการทำนะครับก็คือตัดกิ่งตอนมาตัดตุ่มตอนมา แล้วก็เอากรรไกรตัดนี่จะมีรากอยู่ไม่มาก เราจะไม่ค่อยเห็นรากด้วยซ้ำไปนะตัวนี้ไม่มีรากเลยนะรากจะฝังอยู่ข้างในเห็นไหมครับขาวๆอยู่ ก็โอเค ปล่อยไปนะฮะเราก็จะเติมดินลงไปในกระถางนะอันดับต่อมาก็เติมดินลงไปในกระถาง นะครับแล้วก็เจาะรูตรงกลางแล้วก็ใส่ต้นไม้ลงไป นะครับที่เตรียมไว้นะก็คือประมาณนี้ นะครับกดให้แน่นนะครับพยายามกดให้แน่นช่วงนี้ต้นโยกโยเยอ่ะไม่เป็นไร ก็ ทำแบบนี้แล้วก็กดให้แน่นแน่นไว้ แล้วเราก็เอาไปรดน้ำนะครับเอาไม้มาเสียบค้ำไว้แล้วก็รดน้ำนะครับ ก็คือเนี่ยเป็นเสร็จเป็นเสร็จพิธี เสร็จวิธีการนะครับนี่คือนี่คือตอนนี่คือต้นไม้ที่ลุงทำเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้ วิธีการก็คือ เพื่อนๆที่ได้รับต้นไม้ไปอ่ะ <coughs> นะครับที่ลุงส่งไปให้ที่บ้านนะที่ขายไปแล้วอะไรเงี้ยหลายคนที่นั่นไปก็ วิธีการพอกระถางไปถึงสมมติว่ามันเป็นกระถางแบบนี้ใช่ไหมครับ กระถางแบบนี้ใช่ไหม เอามือเนี่ยยัดเข้าไปตรงนี้นะครับเอามือเนี่ยใส่เข้าไปนะปิดกระถางไว้นะครับแล้วก็คว่ำลง นะครับพอคว่ำลงเสร็จแล้วเนี่ยดึงกระถางนี่ขึ้นมานะนี่นะลักษณะก็คือเอามือใส่ <coughs> มือของเราก็คืออย่าให้ดินตรงนี้แตกออก <coughs> แล้วก็ อ่าคว่ำลงแล้วก็ดึงกระถางออก ดึงกระถางออกเสร็จแล้ว นะดึงกระถางออกเสร็จแล้วนี่คือกระถางใหญ่ที่เราจะเตรียมใช่ไหม เราจะถามเตรียมใช่ไหมเราก็เอากระถางตัวนี้นะคว่ำลงไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นพอเราดึงกระถางดินออกปุ๊บเนี่ย ได้แล้วเราก็วางต้นไม้เราตรงนี้นะ อ่า วางต้นไม้ตรงนี้หลังจากนั้นก็ใส่ดินลงไปเลย อ๋อกดให้แน่นอยู่ข้างๆกดให้แน่นข้างๆ ทำไมถึงทำแบบนี้เหรอครับเพราะว่า อ่าดินน่ะ มันเป็นร่วนซุยใช่ไหมล่ะเดี๋ยวมันจะยุบลงไปยุบลงไปมันจะยุบลงไปลงไปแล้วก็มันทำให้ต้นไม้เรายุบลงไปด้วยใช่ไหมฮะก็คือวิธีนี้ต้นไม้เราจะไม่ยุบลงไปด้วยต้นไม้เราจะอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ตรงนี้ลงไปเนี่ยใส่ลงไปข้างๆให้เต็มไปเลยแล้วก็รดน้ำต้นไม้แล้วก็พรวนดินไปจบปกติรากของต้นไม้เนี่ยสมมุติว่าตรงนี้ไม่มีกระถางนะ <coughs> รากของมันจะไหลออกมาไหลออกมาออกมาครอบอยู่ตรงนี้จบก็คืองดงามสวยเลย อันนี้คือวิธีการ วิธีการนะเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งว่าอ่า การปลูก หลังจากที่ได้รับต้นไม้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะรดน้ำดูแลดีกระถางที่ไปเนี่ยอย่าลืมนะครับถ้าขยายขยายขยายได้ตอนนี้เลยเพราะว่า ต้นไม้ในฤดูฝนน่ะต้นบอสเวเลียพวกนี้มันมันชอบหน้าฝนมากแล้วมันเจริญเติบโตได้ดีฉะนั้นถ้าจะเปลี่ยนกระถางก็คือเปลี่ยนได้เลยโยกย้ายหรืออะไรก็ได้เลยหลังจากนั้นก็มัดตึงให้แน่นๆแล้วก็เฝ้าดูการเจริญเติบโตของมันต่อไปแต่ถ้าไปทำในหน้าหนาวเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่ามันไม่เจริญเติบโตแล้วไม่งอกงามต่อไปแล้วนะครับ แล้วมันก็จะนอนอยู่นิ่งๆจนรู้สึกว่ามันจะตายอะไรเงี้ยนะ ก็อย่าทำในหน้าหนาวให้ทำถ้าทำได้ก็คือทำหน้านี้จะเปลี่ยนกระถางจะตอนจะทำอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้กิจกรรมต่างๆที่เราอยากจะทำ โซโล่เต็มที่ไปเลยนะครับอันนี้ก็คือวิธีการปลูกต้นกำยานนะครับในกระถางซึ่งเป็นกิ่งตอนที่ตัดมาแล้วลงกระถางแบบนี้นะโอเค อ่าเรียบร้อยแล้ว <coughs> วันนี้พอพูดเยอะไปก็จะมี เสลดอยู่ในคอมันก็ต้องจิบน้ำตลอดก็ลุงก็ไม่ได้เอาน้ำมาด้วยนะ ก็เลยไม่ได้จิบน้ำแต่เดี๋ยว ยินดีต้อนรับสู่สวนลุงปีตินะครับวันนี้ลุงก็จะมา ชวนทุกคนชวน ทุกคนมาดูวิธีการ วิธีการที่จะทำให้ ต้นบอสโซเลียรอดนะครับลุงปีติเป็นนักสะสม ต้นกำยานและก็มดยอบนะครับต้นบอสโซเลียหรือคอมิโพลีคอมิโพล่าในตระกูลบุษราแคสเช่นบุษราก็อีกหนึ่งตัวเช่นกันนะครับ ลุงมีกำยานเยอะมากประมาณยี่สิบกว่าสายพันธุ์แล้วก็มี มดยอบอีกประมาณสัก สามสิบสี่สิบ สายพันธุ์นะครับ แล้วก็บุษราอีกประมาณสี่สิบสายพันธุ์ที่มีอยู่ในนี้คราวนี้วันนี้ลุงยามีเรื่องเล่าว่า อยากจะมาบอกทุกคนแล้วก็ประสบการณ์ ในการทำ ในการปลูกต้นกำยานหรือมดยอบนะครับก็คือวันนี้ลุงมีต้นบอสเวเลีย มาสาธิตให้ทุกคนได้ชมกันก็คือบอสเวเลีย ตัวนี้เป็น อีลองกาตานะครับเป็นบอสเวเลียใบสวยจากเกาะโซโกตาประเทศเยเมนเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เป็นโคนใบเขียว นะครับเป็นโคนใบเขียวก็อยากจะมาสาธิตวิธีการนะครับวิธีการปลูกต้นกำยาน หรือต้นมดยอบหลังจากที่ได้ ได้ต้นพันธุ์ไปแล้วนะครับว่าหลายๆคนน่ะสั่งต้นไม้ลงไปแล้วก็อยากจะทราบว่าวิธีการปลูกและควรดูแลรักษายังไงลุงไอเดียลุงก็คือลุงไม่ได้นั่นมากมายก็คือลุงอยากจะให้ทุกคนได้ต้นไม้ไปปลูก แล้วก็มีความสุขในการเจริญงอกงามของต้นไม้นั้นแล้วก็นำต้นไม้นั้นไปใช้ประโยชน์ตามที่ วัตถุประสงค์ของคนซื้อนั้นๆนะครับ ลักษณะอย่างนี้ก็คือบอสเวเลียอีลองกาตานะครับเป็นบอสเวเลียจากเกาะโซโกตาประเทศเยเมนจะมีลักษณะใบที่มีความ อยู่ตรงกลางนี่จะเป็นสีชมพูนะครับนี่ร่องกลางจะเป็นสีชมพูแล้วก็ใบแฉกเป็นบอสเวเลียที่สวยมากอีกต้นหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เป็นไม้ยืนต้นที่ยืนต้นได้สูงกว่าบอสเวเลียซาก้า นะครับ ลักษณะยางก็มีความหอมนะแต่ว่าต้องกรีดยางออกมาแล้วถึงจะหอมหรือไม่ก็เด็ดใบ เพราะว่าอยู่แบบนี้ไม่หอมนะครับต้องเด็ดใบหรอกแล้วก็ออกมา ฉะนั้นตัวนี้ก็คือเป็นหนึ่งในตัวหายากเช่นกันที่ลุงไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะอุ้ยลุงกัด ลุงไม่ค่อยพูดถึงตัวนี้เท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวถ้าพูดไปจะมีคนถามซื้อพอถามซื้อปุ๊บลุงก็มีแบ่งแต่ว่ามันไม่เยอะนะ มันไม่เยอะเพราะว่ามันจะแบ่งออกเป็นสองโคลนก็คือโคลนใบดำกับโคลนใบใบเขียว นะฮะจากนั้นก็คือ อ่า ก็คืออุบอุบไว้ก่อนนะตัวนี้แต่ว่าเอามาสาธิตให้ดูกันเอามาสาธิตให้ดูกัน นะครับว่าเนี่ยอย่างนี้ก็คือลักษณะมันเวลาเวลาทำมันก็คือทำคล้ายๆกันทั้งซาก้าทั้งทั้งบอสเวเลียซาก้าทั้งบอสเวเลียอีลองกาตาหรือว่าทั้งบอสเวเลียตัวอื่นๆเพราะว่าพวกนี้เป็นไม้ที่ไม่ชอบน้ำน้ำแช่ขังแล้วก็จะใช้วัสดุปลูกคล้ายๆกันเช่นพวกหินลูกรัง อ่า พวกหินลูกรังแล้วก็พวก ขุยมะพร้าวนะเพื่อเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะลดน้ำแล้วก็ให้น้ำไหลหนีได้เร็วให้ให้ไหลหายไปเลยนะ เขาชอบให้ลดน้ำทุกวันนะแต่ว่าเขาไม่ชอบให้น้ำแช่ขัง เพราะว่ามันเหมือนกับว่าถ้ามันมีน้ำแช่ขังปุ๊บรากเขาจะ รากเขาจะเบิร์นตัวเองออกไป มันก็จะเน่าไปเลยนะแล้วก็ ไม่เจริญเติบโตแล้วนะอาจจะเติบโตแต่ว่าหลังจากที่ น้ำหายไปแล้วอาจจะสร้างรากขึ้นมาใหม่แต่ก็อย่างนั้นแหละคือความต้องการเราไม่ใช่ต้องการเป็นแบบนั้นเพราะว่ามันมันเสียเวลาเนาะ เวลาการเจริญเติบโตก็ให้เจริญเติบโตกันต่อเนื่องไปเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้อง ไม่ต้องมา รอ แป๊บนึงนะเดี๋ยวพักก่อนแล้วค่อยโตนะอะไรเงี้ย มันก็ไม่เท่าไหร่นะก็เลยวิธีการมันเป็นอย่างนั้นนะครับก็อย่างที่บอกวันนี้ลุงก็มีตัว จริงๆลุงอยากสาธิตบอสวเลีย ซาก้าแต่ว่ามันมีต้นที่ยังไม่แข็งแรงพร้อมที่จะเปลี่ยนกระถาง อ่าก็เลยรอไว้ก่อนนะครับก็เลย เพราะว่าต้นที่แข็งแรงอ่ะต้นที่ดีๆอ่ะเขาก็สั่งกันไปหมดแล้วนะเขาก็ซื้อกันไปหมดแล้วลุงเหลืออยู่ไม่กี่ต้น อ่าก็ประมาณยี่สิบต้นได้นะแต่ว่าก็ยัง ก็ยังต้องเลี้ยงต่อเพราะว่ามันยังไม่แข็งแรงนะครับ ก็จะมีพวกที่แข็งแรงก็ กระจึกกระจึกไว้เหมือนกับมีคนจองไว้แล้วก็จะเดินทางต่ออะไรเงี้ยนะก็เรามาลุยกันต่อว่า วิธีการเปลี่ยนกระถางเนี่ยก็ยังมันไม่ต่างกันระหว่างบอสเวเลียซาก้าบอสเวเลียไดโอสโคไลดิสหรือบอสเวเลียตัวอื่นซึ่งทุกคนจะได้รับไปก็คือกระถางประมาณนี้แหละนะฮะประมาณนี้แหละนะแล้วก็ วัสดุปลูกก็คือขุยมะพร้าวสับแห้งแล้วก็แกลบดำแกลบดิบแล้วก็ปุ๋ยหมักเนี่ยพวกนี้มันจะเป็น ใบไม้หมักนะครับที่อยู่ในสวนลุงแต่ว่าลุงเอามาผสมแล้วส่วนหนึ่งก็คือใช้งานไปแล้วส่วนหนึ่ง จะไม่ค่อยใส่ปุ๋ยเยอะนะครับปุ๋ยปุ๋ยก็ขี้วัวใส่ใช้ใช้ขี้วัวเอา ก็ไม่ซีเรียสอะไรพวกนี้ปุ๋ยอย่าเพิ่งใส่ตอนแรกนะครับว่าอย่าอย่าไปตัดสินใจแทนต้นไม้ว่าเออมันชอบอย่างนั้นมันน่าจะเป็นอย่างนั้นมันน่าจะอย่างนี้คือต้นไม้พวกนี้มันเป็นไม้อวบน้ำมันเก็บน้ำอยู่ตัวมันเองอยู่แล้ว ขอให้มีดินที่ระบายน้ำดี แห้งๆบ้างในช่วงจังหวะบางครั้งนะก็ ก็จะประมาณนั้นก็คือให้มันแห้งบ้างให้มันเกิดอาการ นู่นบ้างก็ เผื่อที่จะได้เจริญเติบโตต่อไปเนาะ คราวนี้ลุงก็ จะมาจะมาทำให้ดูว่า ปลูกยังไงกันต่อไป ตอนนี้ลุงจะใช้กระถางดำนะครับเนี่ยตอนนี้ลุงเอาดินออกแล้ว ลุงก็ใช้กระถางดำตัวนี้นะอ่า เนี่ยใช้กระถางดำตัวนี้แล้วก็วัสดุปลูกทุกคนก็เข้าใจกันแล้วนะก็คือ เอากระถางตัวนี้มาคว่ำลงไปในนี้นะ คว่ำลงไปปึ้งเนี่ยเห็นไหมครับ พอคว่ำลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบนี้แหละ จริงๆแล้วมันมันมันเยอะเกินไป มันเยอะเกินไปซึ่งอืม เอางี้ดีกว่าเอางี้เลยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะยุบตัวลงไปอีก นะครับก็คืออย่างนี้นะ แล้วหลังจากนั้น หลังจากนั้นเรามาต่อกันที่ เอาต้นบอสโวเลียเนี่ยที่เราเตรียมไว้เนี่ย ลืมนะครับลักษณะก็คือพอต้นไปถึงปุ๊บเนี่ย กระถางมันก็จะแข็งแรงแต่ว่าการระวังเอาไว้ก็คือ เอามือใส่เข้าไปในต้นมันนะใส่ไปในต้นมันเพื่อที่จะเอานิ้วมือพวกนี้ กันไว้ไม่ให้ดินอ่ะมันมันมันพัง เพราะรากมันจะได้ไม่ขาดนะครับก็คือคว่ำลงนะครับคว่ำลงอย่างนี้ดูรากมันนะครับรากมันเยอะมากนะเป็นฝอยออกมาเลย อ่านะรากมันจะค่อยๆแทงมาแบบนี้แล้วก็เอามือกดตรงรูนะครับทุกคนเห็นรูไหมเนี่ย เห็นรูไหมครับ เอามือกดตรงรูเนี่ยนะกดเข้าไป กดเข้าไปแล้วก็ขยโยกขยโยกนะ ดึงช่วยนะครับนะเห็นไหม มันก็จะออกมาแล้วซึ่งเมื่อกี้ลุงก็มือมือหลุดพลาดไปเห็นไหมครับแต่ว่าต้นนี้จะค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะอย่าลืมนะครับมือมือจะอย่างนี้นะแล้วก็แบบนี้นะครับเนี่ยรากก็จะเยอะมากเลยนะแล้วก็วาง นะครับลักษณะวางก็วางอย่างนี้นะ วางไว้บนกระถางนี้เลยนะครับพอวางไว้บนกระถางอ่ะก็ทำไงต่อ เห็นใช่ไหมครับชัดไหมนะเนี่ยก็วางวางใส่กระถางไว้แล้วก็ หลังจากนั้นก็เอาดินใส่นะครับพอวางใส่กระถางปุ๊บเราก็จะเอาดินเนี่ยใส่ ค่อยๆใส่ไปนะครับ ก็ก็ทยอยทยอยใส่ลงไปในกระถางเนี่ย ใส่ลงไป อ่าเพราะว่าอ่าใส่ให้เต็มนะครับ เนี่ยนะก็ใส่ไปใส่ไปให้เต็ม ใส่ไปเลยนะครับก็อย่างนี้นะอืม แล้วหลังจากนั้นก็เอาไปรดน้ำ ก็แค่นั้นปกติ นะครับเนี่ยใส่ให้เต็มเลยเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าดินตัวนี้มันจะยุบลงไปอีกเพราะว่ามันเป็นขุยมะพร้าวใช่ไหมครับแล้วรากพวกนี้มันก็จะแตกลงไปแล้วก็ยิงอย่างลึกลงไป นะ แล้วข้อดีของการใส่กระถางไว้ตรงกลางก็คือ เวลาดินมันยุบลงไปต้นไม้เราจะไม่ยุบลงไปด้วยนะ ก็คือแค่นั้นเอง นะครับ ก็ทำไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่ลงไป แล้วก็กดลงไปนะครับให้แน่นแล้วก็ใส่ลงไปให้เต็มนะ พยายามกดลงไปเดี๋ยวรากมันจะเดินลงไปเอง นะครับรากต้นไม้มันจะเดินลงไปเอง นะก็ จะเรียบร้อยแล้วก็คือประมาณนี้นะครับให้ทุกคนเห็นกัน นะครับให้ทุกคนเห็นภาพกันนะ อย่าลืมไม้ปักค้ำยันนะครับ เนี่ย ไม้ ไม้ปักค้ำยันอย่าลืมนะครับเพราะว่า เราเราอย่าให้ต้นไม้เราโยกเยกเคลื่อนไหว เนี่ยลักษณะอย่างนี้นะก็ ก็โน้มมาใส่ไว้แล้วก็ เดี๋ยว นี่จะเอา cable tie รัด นะครับเพราะว่าเตรียม cable tie มา ใช่ไหมครับ